สวัสดีครับผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ นี่ผมจะ รีวิว Tent ให้ดูนะครับ นี่คือ Tent แบบครอบครัวขนาด นอนได้ 5-6 คนนะครับ เนี่ยดูยี่ห้อนี้ของคาราน่านะ จะมีรุ่นให้ด้วยนะครับ คือ Tent เนี่ยถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยนะมันจะมี2ส่วน คือส่วนหนึ่งที่เป็นตัว Tent จริงๆกับอีกส่วนหนึ่งที่เป็น ตัวกัน คือฝน จะอยู่ข้างบนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้ฝนไม่มีตกเลยฮะแต่ว่า จะมีน้ำค้างลงเปียกไปหมดเลย Tent ที่ไม่มีตัวคุมแบบนี้ไม่ได้นะครับนอนแล้วก็โดน Tent ทีหนึ่งก็ หนาวสะดุ้งทีหนึ่งนะครับ เวลากางออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับมี กระโจมอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีจุดที่ รอง อยู่ด้านหน้านี้ด้วยนะ แล้วก็เกาะกองไฟนะครับบรรยากาศสบายๆประมาณ 6:30 นะครับตอนนี้ นี่ก็ให้ดูครับเผื่อใครซื้อ Tent รุ่นนี้ไป ไม่แน่ใจว่ากางออกมาเป็นแบบไหน ข้างหน้าก็จะเป็นแบบเสาสามเสาแล้วมีเส้น มีเชือกโยงนะครับ นั่งเล่นทำกิจกรรมเกาะกองไฟข้างหน้าตรงนู้นไป นะครับ นี่ครับแบบแรก ที่สะใจกับ MrHotsia ครับ